AUDI FAMILY
อ๋อ
ออโต้เห็นอะไรเปล่า
เห็น
แม่ให้ออโต้หมดเล
เย
ย
่
อะไรของออดี้
เดี๋ยวจะเอาไปเก็บข้างบน
นี่พี่โต้มีกระเป๋าด้วยไว้ใส่ชุดบอล
แล้วก็มีอันนี้ครับ
มีแก้วน้ำไว้กินเวลาเหนื่อยจากฟุตบอลอะไร
เดี๋ยวพี่เอาไปเก็บ
อะไร
ดี
อะไรพูดค่ะ ของออดี้ได้ยังไงออดี้ซื้อมาเหรอ แล้วคืออะไร นี่แม่แลกมาจากเซเว่นนะที่สะสมสแตมป์อะ
แล้วที่ที่ตอนนั้นที่แม่บอกว่าจะให้ออโต้ไง
อ่ะให้ออดี้เลือกออดี้จะเอาอันไหนอันเดียว ออดี้เลือกเอาอันไหน แก้วอะกระเป๋าคิดดูดีๆว่าเราสามารถเอาอะไรไปใช้ได้ คิดดูดีๆกระเป๋าไหมใส่ชุดว่ายน้ำ
เอากระเป๋า
พี่โต้ได้อะไรดูดิ
แก่
ไหนรีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อย ไหนพี่โต้แกะแก้วให้ดูหน่อย ให้พี่โต้แกะแก้วให้ดูหน่อย อุ
ไป้นู่นเลย
ยสีเหลืองสวยมากมีที่ปิดด้วยนี่แล้วก็มีถุงใส่แก้วด้วยใช่ไหม
ใช่
ไหนขอดูถุงใส่แก้วนี่ของอันนี้ได้อะไร
ได้
กระเป๋าไหนแกะให้ดูหน่อยค่ะกระเป๋าเป็นยังไง ไหนดูดิ ที่ไหนดูดิโอ้โหใส่ชุดว่ายน้ำได้พอดีเลยน่ารักมากใส่ไปพรุ่งนี้ได้ไหมไหนขอดูข้างในหน่อยค่ะรีวิวข้างในให้ดูหน่อยค่ะเป็นยังไง
รีวิวข้างในเลย
อืมไหนชี้ อ๋อเป็นซิปนะคะไหนรูดซิปสิ
ข้างในมีซิป
อืมใส่ชุดไปว่ายน้ำได้พอดีโอ้โห
ใหญ่มา
นี่
ก
สามารถใส่ไปเที่ยวปิกนิกได้เลยน่ารักมากนะคะของพรีเมียมจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเป็นมินเนี่ยน ออดี้โดนแม่แหม่มแกล้งนะคะว่าจะให้พี่ออโต้คนเดียว
เอาไปเอาถ้วยมาเด้แก
กระเป๋าใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะอันเก่า ก็คือเป็นของเยนีนะคะเอาไว้ไปจ่ายตลาดนี่ตอนนี้ออดี้ได้อันใหม่แล้ว น่ารักมากเลย ไหนพี่โต้ลองสะพายดิเขาว่าใส่ชุดบอล ถือแก้วด้วยกินน้ำ โอ้โหเข้ามา ไหนดูดิ สุดอ่ะเท่สุดอ่ะออดี้ไม่เอาแล้วโต้เอาไปเลยเพราะออดี้เขาไม่สนใจ ก็ออดี้ไม่สนใจอ่ะ ออดี้สนใจห่วงแต่ดูอะไรก็ไม่รู้
นอนก็จะกอด
อะ อะไรนะ
นอนก็จะกอด
ปัญญาพรุ่งนี้ชุดพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะ กินอะไรอ่ะ เราจะได้แก้วกับกระเป๋านี่เราหมดไปกี่บาทรู้ไหม หลายพันอยู่นะ กว่าจะได้สแตมป์นะคะ ก็เก็บสะสมมานะคะ ตั้งแต่ที่เขามีช่วงสะสมสแตมป์นะ นี่ มีใครได้ของพรีเมียมมินเนี่ยนบ้างคะ คอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะ ส่วนแม่แหม่มนะคะ ออดี้นะคะ ก็ได้เป็นกระเป๋ากับแก้วน้ำนะคะ เพราะว่าเราก็สะสมไม่ทันนะ อยากได้โต๊ะเหมือนกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะ บ๊ายบาย